สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไฮโซม่านฟ้าร่วมกับรัฐจัดหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนไฮโซม่านฟ้า ดร.ออนประภัส จันทรสาขาประธานกรรมการบริหารศูนย์ดูแลผู้สูงอายุดร.ซีเนียร์และอุปนายกสมาคมสมาพันธ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและผู้สูงอายุได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลบ้านแพ้วและกระทรวงสาธารณสุขได้จัดกิจกรรมสูงวัยสู้ภัยโควิดโดยจัดหน่วยบริการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงในสถานดูแลผู้สูงอายุภาคเอกชนที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุดร.ซีเนียร์ไฮโซม่านฟ้าได้ให้สัมภาษณ์ถึงวัตถุประสงค์ในการนำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุดร.ซีเนียร์ให้เป็นสถานที่นำร่องในการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุโดยม่านฟ้าเผยว่าอันนี้เป็นความร่วมมือของสมาคมสมาพันธ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและผู้สูงอายุร่วมกับกรุงเทพมหานครและกระทรวงสาธารณสุขในการจัดส่งวัคซีนมาฉีดให้ผู้สูงอายุเป็นเอกชนแห่งแรกและของประเทศไทยที่ได้วัคซีนตัวนี้เมื่อถามว่าผู้สูงอายุท่านอื่นๆที่สนใจอยากฉีดที่นี่สามารถติดต่อผ่านที่นี่ได้ใช่ไหมคุณม่านฟ้าตอบว่าผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์สามารถมาที่ดร.ซีเนียร์ได้เลยทางเราจะจัดสรรวัคซีนให้เพียงพอและตามความเหมาะสมเลยผู้สูงอายุที่อยู่ตามชุมชนเขาสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้อย่างไรคุณม่านฟ้าบอกว่าตอนนี้มีรถของโรงพยาบาลบ้านแพ้วจะได้มีการกระจายไปยังศูนย์ต่างๆและชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานครด้วยมีวัคซีนพอเพียงกับผู้สูงอายุไหมคุณม่านฟ้าตอบว่าแน่นอนมีวัคซีนเพียงพอแน่นอนวันนี้กำหนดฉีดกี่คนสำหรับวันนี้220 คนประมาณสัก6ที่ของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ